ลองจินตนาการถึงเรือยักษ์ที่หนักหลายแสนตันแล่นอยู่กลางมหาสมุทร ใบพัดขนาดมหึมาหมุนช้าๆ แต่สร้างแรงขับมหาศาล พาเรือทั้งลำเคลื่อนที่ได้ วิศวกรรมขั้นสูงและพลังงานมหาศาลที่ต้องใช้ในการหมุนใบพัดของเรือขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ทุกครั้งที่เรือแล่นไปกลางทะเล มีพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ การสร้างและการหมุนใบพัดเหล่านี้ คือหนึ่งในความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งของมนุษย์ ใบพัดของเรือขนส่งน้ำมันหรือคอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เมตร เทียบเท่าตึก สาม ชั้น ใบพัดแต่ละใบหนักกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ตัน เพื่อให้เห็นภาพ ใบพัดหนึ่งใบเทียบเท่ากับรถบรรทุก สิบ คัน การหมุนใบพัดที่หนักขนาดนี้ต้องใช้แรงบิดมหาศาล น้ำหนักของเรือรวมถึงสินค้าอาจมากถึง ห้าแสน ตัน การขับเคลื่อนเรือขนาดนี้จึงต้องใช้เครื่องยนต์ขนาดยักษ์ เครื่องยนต์หลักของเรือขนาดใหญ่คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาดมหึมา ให้กำลังถึง แปดหมื่น แรงม้า หรือเทียบเท่ารถยนต์หลายร้อยคันทำงานพร้อมกัน แรงบิดที่ต้องใช้ในการหมุนใบพัดมหาศาล เพราะน้ำสร้างแรงต้านมหาศาล การหมุนใบพัดเพียง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย รอบต่อนาที สามารถสร้างแรงขับเพียงพอให้เรือหลายแสนตันเคลื่อนที่ไปได้ด้วยความเร็วไม่ต้องสูงมาก แต่แรงที่หมุนใบพัดนั้นใช้พลังงานเทียบเท่ากับโรงไฟฟ้าขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ และในแต่ละวันเรือเหล่านี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไปกว่า เก้าหมื่น ลิตรต่อวัน